คันนี้ก็เป็น Cagiva Stella หนึ่งร้อยสิบห้าซีซี โอ้ต้องบอกว่าเป็นรถแรงในตำนานช้างน้อยนะครับ คืออะไหล่เขาทุกตัวนี่จะมีโลโก้ช้างติดอยู่เลยรถคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นคนบุรีรัมย์เช่นเดียวกันกับผมนี่แหละนะครับก็ ให้เก็บสภาพให้ก็มีเก็บไปไม่ได้แบบเก็บไปทั้งหมดครับก็มีเก็บบางส่วน นะครับเก็บแบบเพื่อความสวยงาม นะครับอะไรที่ว่ามันขึ้นสนิมขึ้นอะไรก็พยายามเก็บให้ตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ล้างคาบูให้แล้วก็เช็คน้ำน้ำน้ำหล่อเย็นนะครับแล้วก็ เอ่ออะไรนะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับหลักๆก็จะจะอยู่ประมาณนี้นะครับโอ้นี่เป็นรถกระเทยเป็นรถเล็กที่มีระบบวาล์วนะไม่น่าเชื่อ เนี่ยมีชุดวาล์วซึ่งถ้าเป็นรถพวก Honda จะไม่มีวาล์วนะครับแต่ว่ารถคันนี้นี่ยอมรับเลยว่า เป็นรถเป็นรถกระเทยที่มี ระบบวาล์วในการควบคุมการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดเลยนะก็กำลังปั้มกันใหญ่เลยนะครับกับช่างนี่ เดี๋ยวเอาให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวส่งประมาณสิ้นเดือนนี้แหละนะครับคาจิว่าตัวนี้ ก็เป็นรถสไตล์เดิมๆครับหายาก และอะไรก็หายากด้วยไม่ธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็นคาชิว่าที่กำลังทำส่วนตัวนี้ คันนี้เป็น เอส อี ปี เก้าแปด นะครับอันนี้ก็เป็นรถ เอฟ ซี ที่ สั่งทำนะครับก็ กำลังจะเริ่มงานต่อสำหรับ คันนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะครับก็จะพยายามทำให้สวยที่สุดแล้วกันตอนนี้เท่าที่เหลือก็คือในเรื่องของตัวกระบอกโช้คหน้าที่ยัง ยังรอชุดสีอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนโคมไฟเป็นโคมไฟแท้ นะครับแล้วก็เหลือเป็นการ test test ตัวรถเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ข้างในก็จะมี เอ่อ เอ็น เอส อาร์ Pro Arm ที่กำลังทำอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะบิวรถตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับนะครับแต่ก็อนาคตอันใกล้เดี๋ยวรอเคลียร์งานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดรับยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เอ่อทักทายกันเข้ามาอยากจะให้ผมบิวรถให้นะครับแต่ก็ ยังยังยังไม่เปิดรับแล้วกันเพราะว่าทำไม่ทันนะครับทำไม่ทันแล้วก็ยังไงขอ ขอเอาแบบว่า เอาไปทีละทีละคันทีละ step ก่อนดีกว่าเนาะนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะบิวให้สวยที่สุดฮะ สตาร์ทได้ไหมติดยัง รถไม่ได้สตาร์ทหลายวันมากแล้วก็ แบตเตอรี่ไม่มีอ่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนโซ่ใหม่ อ่ามาละมาละ อ๋อกองกองอากาศก็มีนี่ ตัวกองอากาศก็มี ยางคอกองอันนี้ละ อ่ะลองเร่งเนี่ย ก็เดี๋ยวเช็คแล้วก็ให้แบบลูกค้าเอาไปให้แบบสตาร์ทง่ายๆเลยนะไม่ไม่ต้องไป ไป ไม่ต้องไปทำอะไรก็คือเอาไปให้สตาร์ทขี่ได้เลย โอเคได้ฟังเสียงแล้ว นะครับ Cagiva Stella นะครับ อีกรอบนึงโอ้ สตาร์ทง่ายมากเลย เสียงท่อมันเพราะดีนะ ท่อนี่มันทำใบใหญ่มากเลยนะ สวยแล้วด้วยท่อนี่สวยมากเลย เดี๋ยวถ้าตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเอาแบบสวยๆหน่อยเหมือนกับที่ซื้อวันนั้นน่ะ อันนี้มันดูแล้วมันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ไปด้วยเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนึงครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ เอ่อคอย อะไรล่ะคอยซื้อคอย อะไร ฮะ โอเคลูกลองแล้วนะครับสวัสดีครับ